พาลูกชายมาซ้อมที่เกษมบัณฑิตอะคาเดมี่นี่ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบ ตอนนี้ลูกผมเล่นยูสิบหกก็ห้าปีแล้ว ก็เด็กที่ซ้อมที่นี่เขาก็จะเน้นทักษะ เน้น basic พื้นฐาน แล้วก็การแข่งขัน โค้ชที่นี่ก็ถือว่าเอาใจใส่ แล้วก็วางแผนการฝึกซ้อมที่ที่ดีพอ พอที่จะให้ลูกเราไป ต่อยอดเอา ในในส่วนของเด็กที่มาซ้อม อย่าง ลูกชายผมเนี่ย ซ้อมเราต้องการให้เขาเต็มในเรื่องของทักษะ แล้วก็เทคนิคความสามารถเฉพาะตัว คือจริงๆแล้ว ที่นี่ก็เหมาะที่เกษมบัณฑิตนี่ก็เหมาะกับ เด็กในละแวกใกล้เคียง ไม่จำเป็นต้องไป หา โรงเรียนดังๆ หรือ สโมสรอาคาเดมี่ในสโมสรใหญ่ๆเพราะเหตุว่า เราควรจะ เอาทักษะ แล้วความสามารถเฉพาะตัวให้มันเต็มก่อน ขอให้ไปสู่ เกมการแข่งขันที่จริงจังขึ้นครับ ก็ก็ดีครับก็ขอเชิญ ใครที่มีลูกหลานหรือน้องๆที่อยากจะฝึกฟุตบอลมาที่นี่ นะครับ ผมก็อยู่นี่มา ห้าหก ปีแล้ว ขอบคุณครับ
ก็เป็นบรรดาอดีตนักเตะนะครับของเกษมบัณฑิต เอฟ ซี นะครับหลายๆคนก็ผ่านประสบการณ์นะครับแล้วก็ประสบการณ์ดังกล่าวนะครับก็มาฝึกบรรดา เด็กๆนะครับซึ่งก็เป็นลูกศิษย์นะครับก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตต่อไปนะครับเราก็ปิดท้ายกันที่พี่หน่องนะครับก็เป็นหนึ่งผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่สองนะครับเป็นเรื่องราวของฟุตบอลประเพณีนะครับฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่ห้านะครับจะทำการแข่งขันกันแล้วนะครับในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ